หวัดดี คุณ คืนนี้อากาศเย็นดีใช่ไหม เหมาะกับการฟังเรื่องผีๆสักเรื่อง ผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของกระจก กระจกเก่าๆบานหนึ่งที่บ้านยายผม คุณรู้ไหม กระจกมันไม่ได้สะท้อนแค่ภาพของเรา แต่มันอาจจะสะท้อนอะไรที่มากกว่านั้น ตอนเด็กๆ ผมชอบไปเล่นที่บ้านยาย ยายมีห้องเก็บของเก่าๆ เต็มไปด้วยของแปลกๆ วันหนึ่งผมเจอกระจกบานใหญ่ ตั้งพิงกำแพงอยู่ ฝุ่นโขรอะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ส่องดูตัวเองตามประสาเด็ก แต่แล้ว รอยยิ้ม ผมเห็นรอยยิ้มในกระจก แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของผม มันเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก เหยียดกว้างจนเห็นฟันซี่เล็กๆ แหลมคม ดวงตาในกระจกมันไม่ได้มองมาที่ผม แต่มันมองทะลุผมไป เหมือนกับว่ามันกำลังมองหาเหยื่อ ผมตกใจมาก วิ่งออกมาจากห้องแทบไม่ทัน บอกยาย ยายก็แค่หัวเราะ บอกว่าผมคิดมาก แต่ผมรู้ ผมเห็น หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าเข้าใกล้กระจกบานนั้นอีกเลย จนกระทั่งยายเสีย ผมกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ความรู้สึกเดิมๆกลับมา ความเย็นเยียบที่จับขั้วหัวใจ ผมเดินเข้าไปในห้องเก็บของ กระจกบานนั้นยังอยู่ที่เดิม รอคอย ผมตัดสินใจส่องกระจกอีกครั้ง คราวนี้รอยยิ้มนั้นชัดเจนกว่าเดิม และมันกระซิบ ในที่สุดก็กลับมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของผม ไม่ใช่เสียงของใครที่ผมเคยรู้จัก คุณจะหนีจากฉันไปไหนได้ ผมรีบออกมาจากบ้านหลังนั้น ไม่เคยกลับไปอีกเลย แต่ผมยังคงเห็นรอยยิ้มนั้นในความฝัน ในกระจกทุกบาน หรือแม้กระทั่งในเงาของคุณเอง คุณลองมองตัวเองในกระจกดูสิ คุณแน่ใจหรอว่าสิ่งที่คุณเห็นคือตัวคุณจริงๆ หรืออาจจะมีใครบางคนกำลังยิ้มให้คุณอยู่ เรื่องราวของกระจกยังไม่จบเพียงเท่านี้ คืนหน้าผมจะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น คืนนี้ฝันดีนะครับ